สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ได้ดอกผลไม้โปรดเด้อพี่น้องเด้อ น้องสาส่งมาให้ตั้งแต่ ส่งมาจากใต้นะครับพี่น้อง โอ้ยเป็นผลไม้ที่โปรดมาก ผลไม้ที่ชอบมากพี่น้องกำลังสิกินเลยแกะแหละพี่น้อง ส่งมาสองลูกบักใหญ่พี่น้องส่งมาสองลูกบักใหญ่กำลังสิกินพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ หอม หอมหวานครับ เป็นผลไม้ ที่อยากกิน ผลไม้ที่ชอบ ครับครับพี่น้อง พี่น้อง <laughs> แซ่บแซ่บพี่น้อง มามามาเงยมาเบิ่ง กินมากินบัดนี้ กินจะปาดะพี่น้อง ไปก่อน จะปาดะโอ้มันใกล้โพดบ่พี่น้องใกล้โพดมันเลยบ่เห็นเนาะถอยถอยอีกจักหน่อย ขออนุญาตเด้อ แน่ มาพี่น้องมากินจะปาดะ เป็นผลไม้ที่ชอบมากใส่แบบนี้คนไปใส่ละ นี่สองหน่วยยังหน่วยหนึ่งนี่พี่น้องหนึ่งหน่วยนี้แกะแล้วพี่น้องลูกนี้แกะแล้ว เนี่ยพี่น้อง แกะพอดีพอดีแกะออกคักขนาดเลยพี่น้อง พอดีคักเลยนี่พี่น้อง เป็นผลไม้ที่ชอบ แทบพี่น้องแทบแทบ แทบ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  คักขนาดทำนี่ก็ เนาะ บ่อยาก ย่านมันเละ ย่านมันบี้ กินงามพอดีเลยพี่น้องส่งมา จังมื้อสองมื้อสามมื้อก็ฮอดพี่น้อง น่าจะจ้า เลือดสุราษฎร์ มาจากสุราษฎร์นะครับผมโอ้แซ่บคักแซ่บคัก อันสุราษฎร์นึกอยู่ใส่พุทธน้องสา น้องสาสุราษฎร์นึกอยู่ใส่หรอลืมแล้วฮะ ผู้เฒ่าขี้ลืมกัน แซ่บคักแซ่บแซ่บ แหมไม่ยังเดี๋ยวนี้ เขายุ่งกับเขาก็ไปข้างใส่เขาได้แบบนี้ รอดเอ้ยมึงเนาะ มาพี่น้องมากิน หวานพอดีเลยพี่น้อง หอมหวานพอดีเลยไม่เละ แซ่บแซ่บ จะกินมาเนาะมาตอนนี้สิกินบ่กินจำปาดะเป็นบ่เนาะเฮ้ยเนาะ สิ นางกินจำปาดะเป็นบ่ ได้กินอยู่บ่ได้กินหอมอยู่บ่ ฮะนางได้กินหอมมูหยากินหอมบ่ หอมหอมพี่น้อยนี่ แซ่บ เอาเม็ดพร้อม จะเอาเม็ดกาเม็ดก่อน เพราะว่า เพื่อนส่งมาให้แต่สงขลาอันนั้นสิบ่มีเม็ดพี่น้องอันนั้นสิบ่มีเม็ดแต่ตัวนี้มีเม็ด ได้กล้าแล้วพี่น้อง มีกล้าไว้ปลูก เดี๋ยวสิไปให้ตากินน้ำ เป็นน้องของพ่อ เป็นน้องชายของพ่อ เดี๋ยวสิไปให้เพื่อนกินน้ำเพื่อนนะก็มักขึ้นจากกันพี่น้อง มักจะปาดะได้จะปาดะมายามใดไปให้กินยามนั้น แซ่บ เพื่อนมักกิน เนี่ย แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้อง กินลูกนี้ก่อนเพราะว่าลูกนี้รู้สึกมันเสียนั้นก่อนลูกนี้มันยังเขียวๆอยู่ ถ้าลูกนี้ก่อน โอ้ยพี่น้องเอ้ย จำปาดะ อร่อย วันนี้ ปีนี้นะพี่น้อง แนวบ่ค่อยได้กินก็ได้กิน เนี่ยกับน้อง รู้จักกันตั้งแต่สมัยร้องเพลง เพิ่นไปค้าไปขายอยู่ศรีสะเกษเพิ่นเป็นคนยโสธร เพิ่นไปค้าไปขายอยู่ศรีสะเกษ เพิ่นก็ส่งทุเรียนภูเขาไฟมาให้2หน่วย แซ่บ จากที่ บ่กล้าซื้อกินทุเรียนพี่น้องมันแพง ไม่กล้าซื้อกิน มันแพงหลาย ก็เลย 3-4 ปีบ่ได้กินทุเรียนแต่อันนี้ได้กินทุกปีหมู่แน่หมู่ อยู่สงขลาก็ส่งมาให้ปีนี้ก็ส่งมา เทื่อหนึ่งแล้วล่ะตั้งแต่เดือนใดเนาะหลายเดือนแล้วล่ะ ก็แกะแล้วก็ เอาใส่กล่องพลาสติก ใส่กล่องพลาสติกก็แช่ตู้เย็นไว้กินตั้งหลายมื้อพี่น้อง กินแต่เล็กแต่น้อยย่านมันหมดไว <laughs> ย่านมันหมดง่าย ค่อยกินแต่เล็กแต่น้อยเอา ตั้งหลายมื้อเลยพี่น้องเป็น10มื้อ10กว่ามื้อพุ่นละมั้งเอาใส่กล่องแล้วใส่กล่องแล้วเอาเข้าตู้เย็น อยากไปเอามากิน อยากไปเอามากิน นี่ก็สิกินบ่หมดคือกัน ก็สิใส่กล่องคือกันนะพี่น้อง ตัดเอาใส่กล่องครับเอากล่องนั้นมาใส่ แกะออกเป็นอันนั้นเป็นเนื้อซะก่อน ก็สิใส่กล่องพี่น้อง กินไปนำ แกะไปเก็บไปกินนำ มันอันนี้นี่พี่น้องนี่ บักใหญ่เลย คักๆ คักพี่น้องเอ้ย กินซะก่อนอิ่มซะก่อนเนาะ อิ่มซะก่อนอย่างจัดการเพิ่น มื้อนี้กิน หน่วยนี้มือใหม่สิกินอีกลูกหนึ่ง นั่นคือเป็นบ่จะกินบ่กินบ่ จะกินบ่เนาะกินเป็นบ่เอ้ยเนาะ หมากินเป็นบ่เนาะหมานี่เนาะ หมาที่กินเป็นอยู่บ่จะปาดะเอาลองดูลองดูลองดูลอง เห็นไหม นั่น <laughs> บุญรอดก้อยก็กินจำปาดะพี่น้องนี่ทั้งบุญรอดทั้งน้องดำกินจำปาดะกับเป็นลูกคอยพี่น้องเลย แกะใส่อันนี้ไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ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  ขอบคุณมากๆขอบคุณน้องสาวมากๆเด้อ ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณหลายพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแถวบ้านเฮาที่บ่ค่อยมีจำปาดะพี่น้องมันจะมีอยู่แถวทางใต้ จำปาดะมันจะอยู่ทางใต้นะครับผมทางเฮาสิอยากกินแต่กินที่แต่ก้อนกับบ่ฮู้จักจำปาดะดอกพี่น้องแต่ก่อนบ่ฮู้จักจำปาดะบัดนี้ ลงไปเที่ยว สงขลา หมู่เราพาไปกินอยู่บ้านเพิ่น ไปเที่ยวสงขลาแล้วเพิ่นน่ะเป็นคน นคร คนนครเป็นคนนครศรีธรรมราช และเพิ่นพาไปกินอยู่นครศรีธรรมราชแหละ ไปกินโอ้ยไปนั่งกิน ติดใจตั้งแต่นั้นมาแต่ก่อนบ่ฮู้จักจำปาดะได้ยินแต่ชื่อแต่ก่อนได้ยินแต่ชื่อแต่บ่รู้ว่าบ่เคยรู้จักรสชาติมันเป็นจั่งใด ได้ยินแต่ชื่อว่าจำปาดะจำปาดะแล้วก็บ่เคยเห็น ว่ามันเป็นลูกเป็นหน่วยจั่งใดพี่น้อง พอไปเห็นโอ้ คัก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 พี่น้องเอ้ย ไปนั่งกินอยู่ในสวนเพิ่นทั้งเพิ่นมีสวนเนาะมีทุเรียนมีมังคุดอยู่สวนเพิ่นนะ สวนหมู่นะไปกินไปนั่งกิน โอ้ยตั้งแต่นั้นมาแลติดใจอยากกินนี่ ฮ้อนยามคิดอยากหอมใส่เตะดังมาห่วยห่วย กินจะปาดะเตะดังมา ห่วยห่วย ยามอยากก็อยากก็เฮ็ดได้พี่น้องอยากน้ำลายเหี่ยนน้ำลายเหือย <laughs> พูดได้ยังวะ มันแกะง่ายเด้อพี่น้องมันแกะง่ายแกะบ่คืออัน แกะบ่คือหมักหมีบ่คือขนุนเฮาบ้านเฮาเด้ ดึงออกดึงหนังลอกหนังออกโลด เม็ดเลยติดอยู่ในแกนมัน เป็นพวงอยู่พี่น้อง ติดแบบนี้แหละ นี่ บ่อยากอันนั้นบ่อยากอันนั้นย่านมันซ้ำพี่น้อง <laughs> มันสิอยู่บ่หลายมื้อย่านมันซ้ำ นี่พี่น้องนี่แกนมันสิแบบนี้เลย ตัดใส่ตัดใส่เลยพี่น้องเออคักขนาด มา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 กินจำปาดะนำกันหน่วยนี้สิยังบ่ผ่ามันนี่ ผ่าหน่วยนี้หน่วยเดียว กินหน่วยนี้ซะก่อนแล้วจังมาผ่าตัวนี้ แซ่บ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 พี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ แซ่บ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  คัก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 ขอบคุณน้องสามมากๆเด้อ ขอบคุณน้องสามมากๆ ว่าปกตินี่หมู่ที่ส่ง เพื่อนจะส่งมาให้ ปีละครั้ง ทุกปี ปีนี้ก็ส่งมาให้แล้วเทื่อหนึ่ง แต่ของสงขลามันสิบ่มีเม็ดพี่น้องมันจะไม่มีเม็ดมีแต่เนื้อ มีแต่เนื้อเนื้อเลยแหละ ของสงขลา พี่น้อง บางใหญ่บางใหญ่ ไอ้อีนางสิกินบ่กินอะไรบ่กินอะไรไหม เออบักดำบ่ค่อยกินเนาะบักดำเนาะ ดำบ่กินนางละกินบ่นางบ่ นางละกินนางหามักกินเนาะ เอาหยังให้กินก็กินนางหั่นเนาะ นี่พี่น้อง เม็ดมันก็ได้ เม็ดนี่ คักพี่น้องคัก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  บ่ได้กินมาหึงแล้วพี่น้องบ่ได้กินมาหลายเดือน <laughs> เดือนใดวะหมู่ส่งมาให้เดือนใดเนาะต้นปีนั่นแหละพี่น้อง แน่พี่น้อง คักขนาดเลย แซ่บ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  บอกเอ้ยแซ่บเด้อ โอ้แซ่บเลยพี่น้องหวาน มันสิหวานหอม หวานหวานหอมหอมเย็นเย็นจังไดบุ มันบกคือหม่องนี้ครับได้พี่น้อง เม็ดก็ได้กล้าได้ปลูก แซ่บแล้วจังนาทีเลยพี่น้อง แซ่บเด้แซ่บเด้พี่น้องเอ้ย เออ อ้าว ฮะ ไม่อย่างก็ ป่าขึ้น เออเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวไป
ไปห้าเด้อ
เออไปบ้องไหน
แต่มุ่งผู้ใดทางในสุพรน้ำผู้ใด ตึกมุ่งจะตึกนี่ก็ได้ผมว่าห้องน้ำไหลได้
เออ
หน่อยแล้ว
เออเออเออ
โอเครู้เรื่องเนาะ
เออเออเออ เออ
ตามเขาไปหาหน่อไม้ทันเลย
เออเออ
คิดตึก
เออเออเออ เออเออเออ เนี่ยสมหมายโทรมาบอกพี่น้องสมหมายโทรมาบอกว่าปลาขึ้น น้ำหลากน้ำมาก เดี๋ยวสิไป เดี๋ยวกินนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวไป ครับครับครับ ครับครับ แทบแทบแทบโอ้ย ปลาขึ้นสิไปก่อนเที่ยว สมหมายไปเสี่ยวกระดุ้งสิได้บัดนี้ กระดุ้งอยู่พี่ ปลาขึ้นว่าซั่นพี่น้อง ไปเบิ่งก่อน แซ่บแซ่บ ครับครับพี่น้อง ได้กินไวไวเด้อหมดนี่พี่น้องเอ้ย มาละได้กิน หอมๆหวานๆ อ้าวพี่น้อง คลิปกินอันจำปาดะน้องสาส่งมาให้พี่น้อง สองหน่วย เนี่ยลูกนี้เอาไว้กินอีกมื้ออื่นเนี่ยที่พา อันนี้กินอันนี้ก่อน <coughs> กินนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บจำปาดะ เป็นผลไม้ที่ชอบมากนะครับพี่น้อง มาเดี๋ยวไปยกกระดุ้งน้ำขาวก่อนบัดนี้ ได้กินจำปาดะและได้พลังแล้วพี่น้อง ไป <laughs> ยกกระดุ้งก่อน คลิปนี้ไว้สำนี้ซะก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องคนลุ้มน้ำโขงเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับจำปาดะจำปาดะพี่น้องจำปาดะ มือกับเปื้อนได้พี่น้อง